การถ่ายทอดแบบ High Definition หรือว่าระบบ HD นั่นเอง ซึ่งจะมีความคมชัดกว่าปกติถึง 5 เท่า เห็นแบบว่าทุกอย่างของนักฟุตบอลที่คุณชื่นชอบเลย
เห็นขนาดหญ้าพลิ้วไหว พอวิ่งไปหยาดเหงื่อ
กระเด็นกระเซ็นแบบ
เรียกได้ว่าเหมือนจริง เหมือนอยู่ในแบบสนามจริงๆ
เหมือนจริง ใช่
นะครับเนื่องด้วยเป็นสัดส่วนภาพครับ
นะคะ
6:9 และก็ส่งสัญญาณด้วยระบบ HD 1080 ครับ รวมถึงการส่งเสียงสัญญาณด้วยระบบDolby Surround ครับ ซึ่งคุณจะได้รับชมทั้งภาพและเสียงแบบเหมือนจริงแล้วก็สุดๆเลย
ถูกต้องเหมือนคุณเกาะขอบสนามฟุตบอลเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะในระบบ
ครับผม
HD ของทาง True Vision ของเราค่ะ ก็มีให้คุณได้รับชมด้วยกันทั้งหมดถึง 11 ช่องรายการนะคะ มี Discovery HD World ค่ะ AXN HD นะคะ ช่องรายการหนังค่ะ HBO HD National Geographic HD นะคะ True Sport HD แล้วก็ True Sport HD 2 ค่ะ
ใช่แล้วครับ รวมถึงช่องนี้นะครับ Fox Movies Premium HD สำหรับใครที่ชอบดูภาพยนตร์หรือซีรีส์มีให้ชมในช่องนี้นะครับ หรือว่า Fox Family Movie HD ครับ รวมถึง iConcert HD อันนี้เป็นการรวบรวมเอาคอนเสิร์ตต่างๆนะมารวบรวมไว้คอนเสิร์ตแบบจากต่างประเทศศิลปินดังๆมีในช่องนี้เลยครับ หรือว่าจะเป็น Reality Channel HD ครับ ใครที่กำลังรอดู AF ตอนนี้ AF9 กำลังจะมา
ใช่แล้ว
ในการทำการออดิชั่นอยู่นะครับ ก็สามารถติดตามได้ในช่องนี้ รวมถึงช่อง KMTV HD ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็เป็น 11 ช่องนะคะในระบบออกอากาศแบบ HD นะคะที่จะให้ความคมชัดมากๆเลยครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ music คอนเสิร์ตหรือว่าจะเป็นกีฬานะคะ ให้คุณได้ชมกันแบบชัดเจนเลย และต้องบอกว่านะคะตอนนี้ใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่จากทาง True Vision ได้นะคะบริเวณด้านหน้า และก็สำหรับงานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็น Yamaha
โซนี่ครับ
ค่ะ Sharp Export ค่ะ
True Move H
Euro Custard Cake
L'Oreal
เครื่องดื่มโค้ก
รวมถึงผู้ให้การสนับสนุนสถานที่ในวันนี้ครับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
ใช่แล้วค่ะผู้สนับสนุนใจดีของเราที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านกับแฟนบอลนะคะได้ติดตามเกาะติดสนามนะคะว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะคะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเปิดถ่ายทอดไปตอนนี้นะต้องบอกว่านักฟุตบอลต้องแบบว่ามีการเตรียมแบบวอร์มแล้วนะ
โอ้โหต้องติดตามกัน ใช่ วอร์มละ เตรียมแล้วครับ
แบบว่าจะต้องออกมาวอร์มนะคะใครที่แบบว่าชื่นชอบเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ คุณพ่อขาเชิญค่ะเดี๋ยวคุณพ่อขึ้นมาด้วยกันเลยค่ะขึ้นมาพร้อมน้องเลย
เดี๋ยววอร์มเครื่องเลยครับ บ้านลูกบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนลูกบ้านเพื่อน
นะคุณพ่อพร้อม
คุณพ่อพร้อมไหมครับ
พร้อม
ทีมไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้
สักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
หมดแล้
ครับ
วทำไม่ได้ทั้งสิ้น
6 คน
เอาล่ะและผู้ชนะของเราได้แก่คนที่ทำได้11 ค่ะ
11 คนครับเป็นความดีครับ
ได้เสื้อพร้อมหมวกนะจ๊ะ
และเสื้อพร้อมหมวกครับ
เอาล่ะรับไปเลยขอบคุณค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวเรามีหมวกให้
นี่เดี๋ยวรับหมวกเนาะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไปเดียวกันเนาะโอเคคุณตายละโอเครับไปเล
ครับผม
ยเอาล่ะ
มี
สนุกสนานกันไป
อีกสัก3 ท่านไหม
อีกเหรอ
3 ท่านได้ไหมได้ครับ อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ถึงไปถึงขอได้เซ็นตลอดเลยอ่ะ
นั่นสินั่นสิพี่กินเดี๋ยวจะไปล้ง
โอ
AF9 อายุแบบว่ายังไม่ถึง
<laughs> เราจะเรียกขึ้นมายังไงดี
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะขอเป็นคนที่ชื่นชอบแฟนแมนยู1คนแมนซิตี้1คนมา
ฟังกัน
อะไร เอาคนอื่นบ้างเนาะแหมแบ่งให้เพื่อนนี่ไม่ได้ไหมใครแฟนแมนยูขอ1คนขึ้นมาเลยมาเลยแมนยู
ครับ
ใครแฟนแมนยู มีไหม ไม่มีหรอ
นำขึ้นมาเลย
ฮะ โอ้ยแหละ
เรามีเสื้อมีหมวกมีกระเป๋าครับนี่มีของรางวัลด้วยมาได้เลยครับ
คุณพ่อติดใจแล้ว
ขอติดใจมาแก้มือ
คุณพ่อติดใจ คุณพ่อติดใจ
อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนที่ขึ้นมาวันนี้มีความรู้ในเรื่องของ ทีมฟุตบอล
ใช่
ถ้าใครมีความรู้เรื่องทีมฟุตบอลนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยากให้ขึ้นมาเลยขออีกท่านหนึ่งก็ได้ครับ
คนหนึ่ง ใครก็ได้ใครก็ได้ไม่ต้องเป็นแมนซิตี้หรอกมาเราล้อเล่น
ได้หมดเลยได้ทุกคนเลยครับ
ได้หมดคนหนึ่งคน
อันนี้บอกกติกาเลยดีกว่าถ้าใครรู้เราจะได้เอาขึ้นมาเล่นกติกาคือให้คุณลุกขึ้นมานะครับแล้วก็บอก ชื่อทีมในพรีเมียร์ลีกใครบอกได้มากที่สุด
ชนะ
ชนะ มาไหมมาไหม
เอาคนอื่นให้น้องไปให้กำลังใจคุณพี่มาคุณพี่มาเฮ้
มีพี่ข้างหลังครับ สองคนได้ครับ
ย นี่
นะเราจะเป็นการแข่งระหว่างสองท่านนี้
เป็นศึกศักดิ์ศรี
เอา
ระหว่างวันนี้
เน่
นะคะสัมภาษณ์ได้เลยคุณพี่หันหน้าด้านนี้ค่ะแล้วสดชื่อเล่นอะไรคะ คุณหนุ่มเชียร์ทีม ลูกพูแล้ววันนี้มาทำไม อ๋อมาเชียร์แมนซิตี้นะแล้วคุณพ่อชื่อคุณอะไรคะ
กาดนะคุณพ่อชื่อประกาศคุณพ่อประกาศเป็น
พ่อประกาศเชียร์แมนยูอยู่แล้วเอาล่ะฟังกติกาจากคุณเกศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากเวลา
ครับ
15 วินาทีเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่จับเวลาเจ้าหน้าที่นะพร้อมเริ่มใครก่อนดีคุณเกศ
วินาที เริ่มคุณพ่อประกาศได้เลยครับ
คุณพ่อประกาศ พร้อม
พร้อมแล้ว
ดังๆ ห้ามซ้ำนะ หมดเวลา หมดเวลา
ได้ทั้งหมด12 ที
เย้
ม
โอ้โหเยอะมากๆคุณหนุ่มสู้ๆ13ชนะเลยนะคุณหนุ่มพร้อมนะ
นี่ ต้องให้ได้ 13ถึงจะชนะ
13ชนะเลยนะถ้าพร้อมแล้ว